วันนี้จะพามาเยี่ยมชมตลาดประชารัฐของอำเภอศรีประจันนะครับ ซึ่งตลาดประชารัฐของอำเภอศรีประจันเราเนี้ยจะดำเนินการทุกวันศุกร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดประชารัฐของเราเป็นตลาดที่ว่าดำเนินการมา นานนานมากแล้วครับ ส่วนในเรื่องของสินค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าหลากหลาย นะครับ แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือสินค้าประเภทผัก นะครับ เพราะว่าตลาดของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของผักสินค้าปลอดภัยนะครับครับซึ่งตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ของอำเภอศรีประจันเราเนี่ยจะตั้งอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอศรีประจันบริเวณนะครับริมเขื่อนท่าน้ำของหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านมาช้อปปิ้งมาเชิญชวนมาซื้อสินค้าของผลิตภัณฑ์ของอำเภอศรีประจันของเรานะครับ